จากสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดจันทบุรีนะคะที่ขยายวงกว้างขึ้นทางผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะคะก็ได้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมเร่งด่วนเพื่อที่จะมอบหมายการดำเนินการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้วค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดจันทบุรีขยายวงกว้างขึ้นเป็น 5 อำเภอ และถนนสายจันทบุรีสระแก้ว ช่วงอำเภอมะขามถนนไม่สามารถสัญจรได้ ขณะที่ฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องทำให้นายธีรเทพศรียพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมด่วน เพื่อมอบนโยบายการดำเนินการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยตลอด 24 ชั่วโมงในช่วงเย็นวันนี้
เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานในช่วงกลางคืนนะครับเกิดฝนตกหนักติดต่อกันหนาแน่นในหลายพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่อำเภอเมืองที่อำเภอขลุงที่อำเภอมะขามและอำเภอท่าใหม่ นะครับซึ่งทำให้น้ำท่วมในบางพื้นที่อย่างเช่นที่อำเภอเมืองนะครับน้ำท่วมที่ตำบลพระพลาที่หมู่ที่1ถึงหมู่ที่13บ้านเรือนราษฎรได้เสียหายประมาณ1,000 กว่าครัวเรือนประชาชนได้ความเดือดร้อนก็ 4,000 กว่าและโรงเรียนที่2แห่งวัดวาราม3แห่งในพื้นที่การเกษตรก็ตอนนี้กำลังสำรวจอยู่และดูแล้วก็หลายพันไร่ในเบื้องต้นนะฮะแต่ผลจากการสำรวจถ้าน้ำท่วมขังต่อเนื่องนี้จะเป็นยังไงซึ่งอันนี้ทางจังหวัดเองนะครับตั้งศูนย์นะครับป้องกันอุทกภัยตรงนี้ตั้งศูนย์อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งเราประชุมมาเป็นขั้นตอนทุกขั้นตอนและขณะนี้เราก็แบ่งส่วนราชการทุกส่วนราชการนะครับออกไปเยี่ยมเยียนไปดูแลความเสียหายในตำบลในอำเภอต่างๆทั้ง4อำเภอแล้วและทางเทศบาลก็ดีทางองค์การมหาชนบุรีก็ไปดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชน ซึ่งขณะนี้นะครับ ในส่วนของนายกเทศมนตรีนะครับของเทศบาลก็ดูแลพ่อแม่พี่น้องตามไหล่ทางที่ในหมู่บ้านต่างๆอย่างเช่นในหมู่บ้านชัยยันก็ดีในหมู่บ้านเจริญสุขและทางนายกโจ้นายกอบจก็ไปดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วขณะนี้เราก็ประชุมกันนะครับเรื่องระบายน้ำจะระบายน้ำอย่างไรจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำอย่างไรจุดไหนที่ควรจะแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนวัดวาอารามโรงเรียนชุมชนนะในหมู่บ้านประชาชนเดือดร้อนยังไงเราเข้าไปช่วยยังไงซึ่งขณะนี้เราเตรียมความพร้อมผมต้องเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับถ้ามีอะไรนะครับให้ทางจังหวัดได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วนะครับผมกับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะท่านผู้การท่านนายกเทศมนตรีนายกการจังหวัดท่านนายอำเภอและผอ.ศูนย์ป้องกันภัยทุกหน่วยนะครับเตรียมพร้อมในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องทางทันท่วงทีนะครับหากมีอะไรแล้วแจ้งมาที่ศูนย์นี้หมายเบอร์โทรศัพท์นะครับ หมายเบอร์โทรศัพท์ที่ศูนย์นะครับ หมายเบอร์นะครับ039 32 5139นะครับ อีกเบอร์หนึ่ง039นะครับ325 138นะฮะ039 325 138ถึง39นะครับและอีกเบอร์นะครับ039 312 100นี่พร้อมจะบริการพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ในส่วนของระดับน้ำที่แม่น้ำจันทบุรีณจุดวัดระดับน้ำที่สำคัญ 4 จุดเมื่อเวลา 5 โมงเย็นวันนี้จุดที่ 1 ที่สะพานวัดกระทิงอำเภอเขาคิชกูฏวัดได้ 4.10 เมตรขณะที่จุดวิกฤตอยู่ที่ 7 เมตรถือว่าต่ำกว่าจุดวิกฤต 2.90 เมตรจุดที่ 2 ที่ฝายท่าละม้าอำเภอมะขามวัดได้ 7.15 เมตรขณะที่จุดวิกฤตอยู่ที่ 8 เมตรยังต่ำกว่าจุดวิกฤต 0.85 เมตร จุดที่ 3 ที่ฝายยางจันทบุรีอำเภอเมืองวัดได้ 5 เมตรขณะที่จุดวิกฤตอยู่ที่ 5.50 เมตรยังต่ำกว่าจุดวิกฤต 0.50 เมตรและจุดที่ 4 ที่สะพานวัดจันทารามอำเภอเมืองวัดได้ 3.09 เมตรขณะที่จุดวิกฤตอยู่ที่ 3.45 เมตรยังต่ำกว่าจุดวิกฤต 0.36 เมตร